เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมันต้องเติม วี หนึ่ง นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกมน้ำเต้าปูปลานะครับนะวันนี้ทุนมาที่ สามพันยี่สิบ บาทนะทุกคนมา วันนี้พาลุยกันสักหน่อยนะครับผม ก็อยู่กันที่เว็บไซต์ของ สามแปด Go นะครับนะ อ่าไปห้องไหนกันดีอะทุกคน อ่าเอาเป็นห้องขั้นต่ำยี่สิบบาทแล้วกันนะครับนะ โอเคมาครับผม หากำไรสักพันสองพันนะครับน่ามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมา เป็นเกมน้ำเต้าปูปลานะครับนะวันนี้ก็อยู่กับน้องหมวยสวยๆของเราคนเดิมเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ทางเว็บไซต์ของ สามแปด Go มีโปรโมชั่นนะครับนะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับผมก็จิ้มลิงก์เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้เลยทุกคน ก็จะมีลิงก์เว็บอยู่ด้วยนะครับผม ตามเต้าทันไหมโอ้โห ไม่ทัน ลงเงินไม่ทันทุกคนเปิดแรก อ่ะปลาเต้าโอเคเต้มเคียงครับผมเปิดมาได้เลยนะครับนะ น่าจะบวกประมาณสองร้อยห้าสิบมั้งทุกคนเออบวกสองร้อยครับผม ได้อยู่นะ คือมันออกเบิ้ลนะครับผม ใส่ช่องละร้อยเลยแม่ อะไรผมตามไก่กับเต้าแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ทุกคน อ่ะมาเฮ้ยคูณสิบเยอะอยู่ ปลาเต้าเออปลาเต้าปูก็เต้มเครื่องครับผมได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่นะครับผมจังหวะนี้ เออบวกสามร้อยบาททุกคนกำไรห้าร้อยบาทแล้วนะครับผมตอนนี้เลิกเลยไหมอะ กำไรเยอะแล้วนะครับผมกำไรห้าร้อยบาทแล้วนะทุกคน อืมช็อตนี้เดี๋ยวตามกุ้งกับปลานะครับผม ทันไหมเนี่ยกุ้งปลาโอเคทันอยู่ทุกคน กุ้งปลามากุ้งปลามา ปู โอ้โห ปูเสือเต้าโดนครับผม
เสือ น้ำเต้า
โดนทีเจ็บหนักเลยอะทุกคน อะไรกันครับเนี่ยเล่นผมแล้วไง อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับนะผมขอใส่สองร้อยเลยแล้วกันทุกคน ตามไก่กับปลานะครับนะ อ่ะขอไก่กับปลามาแล้วกันเพื่อน เป็นเม็ดละสองร้อยทุกคน มาเถอะ ปูไก่ปลามา โอ้โห ปูเต้าเสือเรียบร้อยครับผม
น้ำเต้า
สองเปิดเรียบร้อยเลยอะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย มันโปปะนี่มันโปครับมันโป เหลือสองร้อยยี่สิบนะครับผมเออ ให้ตายเถอะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับผม มีเท่าไหร่ใส่เขา มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับนะ โอ้โหเดี๋ยวมาแก้แค้นนะครับผมคลิปหน้าทุกคน ไปเจอกันนะครับนะ โอ้โหเต้าไก่เสือเรียบร้อยครับผมไม่เข้าสักจุดทุกคน โอ้โหตอนแรกมาอย่างดีทุกคน อะไรกันครับเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไม่ไหวนะครับนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ